สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องน้องแมคโครนะคะ วันนี้ สวัสดีรอบเย็นนะคะ มาหาอาหารเสริมให้ลูกชายนะคะ วันนี้อาหารชั้นชั้นสูงเลยวันนี้ กำลังแตกยอดออกสวยๆเลยนะคะ
เห็นไหม
เต็มอยู่เต็มรถอยู่
พอแล้วมั้งฮะ
พอแล้วแหละ ไปเอาต้นนั้นตืมอีกนะ ข้างหน้านะ เหลืออีก ต้นหนึ่งไว้ตัดวันหลังด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยพลายแมคโครด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ลูกชายรออยู่บ้านนะคะ เย็นนี้มาหาอาหารเสริมให้ให้น้องนะคะ ได้หนึ่งคันรถได้กินคืนนี้นะคะ กินสลับกับต้นกล้วย โชคดีหน่อยเนาะไม่มีมดเนาะ บางบางต้นนี่มดมดเยอะนะคะ เต็มรถเข็นแล้วนะคะ กลับบ้านกันแล้วไปหาลูกชายแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้น้องแมคโครด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะไลฟ์นี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจ้า